ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อไม้นะครับอ๋อมีสวัสดีกลับด้วยดีจัง <laughs> ผมชื่อไม้จาก Google ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เราจะมาคุยกันเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของอินเทอร์เน็ตมือถือที่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจประเทศไทย แล้วสตาร์ทอัพในประเทศไทยเรานี้นะครับ จะได้ประโยชน์นี้ยังไงบ้าง เราเริ่มกันเลยแล้วกัน เราเริ่มมาดูกันก่อนว่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ พอดีผมดูคนที่มาในงานวันนี้ อายุเฉลี่ยแล้วน่าจะจินตนาการตามผมไปไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ว่า 15 ปีที่แล้วนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังละกันนะครับ รูปที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูนี้นี่จริงๆผมไม่ได้เอามาให้ดูว่าทรงผมสมัยก่อนมันจ๊าบแค่ไหน นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆตอนแรกผมกะจะมาดูว่าจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ15 ปีจริงแล้วเป็นเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะครับผ่านไปรวดเร็ว แต่ว่า 15 ปีเนี่ยถ้าเราดูจากรูปที่เห็นเหมือนจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อาจจะมีทรงผมเปลี่ยนไปเสื้อผ้าเปลี่ยนไป แต่จริงมันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่เราไม่เห็นในรูปนะครับก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับในรูปไหนไม่มีสมาร์ทโฟนเลยนะครับกว่าผมจะหารูปพวกนี้มาได้แต่ละรูปนะครับขุดคุ้ยกันมาเพราะว่ามันไม่มีกล้องดิจิตอลสมัยก่อน สิ่งที่เปลี่ยนไปมากๆมีผลกระทบกับชีวิตเรายังไงบ้างเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างหนึ่งอันนะครับตัวอย่างหนึ่งอย่าง มีแต่นี่ยังไม่รู้จะตอบมาได้ไหมมีใครบ้างที่มาโรงแรมนี้เป็นครั้งแรกบ้าง มีระดับหนึ่งเนาะ แล้วมีใครบ้างที่ เปิด Google Map นำทางมาที่โรงแรมนี้ มีไหมครับ มีหน้าม้าอยู่แถวนี้ 2-3 คนนะครับที่ช่วยกันยก ครับผมจะให้จินตนาการไปว่าเมื่อ 15 ปีแล้วเป็นยังไงเพราะคนจะนึกภาพไม่ออก 15 ปีที่แล้วรีวายกลับไปกดปุ่มรีวายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมจำได้เมื่อก่อนเนี่ยทุกรถทุกคันต้องมีหนังสือแผนที่ใครจำได้มีหนังสือแผนที่ประเทศไทยเล่มใหญ่ๆหนาๆทุกรถต้องมีเก็บไว้1คันนะครับ เป็นหนังสือที่ขายดีมากเพราะมันต้องคอยซื้อใหม่เรื่อยๆครับ fast forward ไปอีก5 ปี เริ่มมีโทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์มือถือเพิ่งเริ่มมีเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับหลงทางถามคนได้ละไม่ต้องไปจอดตามปั๊ม แล้วผัดไปอีก5 ปีนะครับทำให้มือคอมพิวเตอร์ PC และแล็ปท็อปแพร่หลายมากขึ้น สิ่งที่คนทำได้คืออะไรครับไปเข้าไปในเว็บ Google Map บ้างมีเว็บเมื่อก่อนมีเว็บหนึ่งชื่อว่า MapQuest นะครับ Search print เส้นทางออกมาเป็นแผ่นๆแล้วเราก็ขับตามแผ่นนั่นแหละไป เลี้ยวผิดนะครับผมจำได้เลยเลี้ยวผิดปุ๊บวนกลับไปที่เดิมครับเพราะแผนที่มันปริ้นมาแล้วมันกลับไปทางอื่นไม่ได้ มาถึงปัจจุบันจริงๆชีวิตตอนนี้มันง่ายกว่าเดิมเยอะเราไม่ต้องวางแผนอะไรมากใช่ไหมครับจะไปที่ไหนหยิบมือถือมาเปิด Google Maps นำทางไป ข้อมูลตอนนี้มีมากมายหลากหลายกว่าเดิมสังเกตไหมเปิดมาตอนนี้มีบอกข้อมูลรถติดแค่ไหน นะครับ ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะไปถึง มีข้อมูลรถเมล์มีข้อมูลรถไฟฟ้ามากมายเต็มไปหมดมันทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นเยอะ การที่มีอินเทอร์เน็ตบนมือถือทำให้ชีวิตเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่างเต็มตัว จนเรามาเห็นภาพนี้กัน ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคย นะครับเห็นได้ทุกที่นะครับขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ตามห้างนะครับบางคนอาจจะเห็นในห้องเรียนนะครับหรือในห้องประชุมนี้ก็จะเห็นในเราเรียกกันว่าสังคมก้มหน้าใช่ไหมครับทุกคนก้มหน้าดูมือถือกันหมด แต่จริงๆแล้วการใช้มือถือเนี่ยครับมันมีความสำคัญมากกว่าแค่ความสะดวกสบายและ ความบันเทิงเท่านั้น มันเป็นการสำหรับคนไทยโดยเฉพาะนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญยังไงมันสำคัญเพราะมันเป็นผมเรียกว่าเป็นประตูแล้วกันเป็นประตูที่ทำให้เราเข้าถึงข้อมูลต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตได้ ผมยกตัวอย่างข้อมูลจาก Google เราเองการ search ใน Google ครับเกินครึ่งหนึ่งของการ search เกิดจากบนมือถือ นะครับ แล้วสำหรับเมืองไทย ที่สำคัญมากๆเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ในเมืองไทยมีมือถือเป็นอุปกรณ์เดียวที่เขามีที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้ เป็นอุปกรณ์เดียวที่เขามีที่สามารถเข้าไปหาความรู้ต่างๆในอินเทอร์เน็ตได้ประโยชน์ที่เขาได้นะครับมีอะไรบ้างผมยกตัวอย่างนักเรียนนักศึกษาที่มาวันนี้นะครับ search หาข้อมูล ความรู้ต่างๆในการเรื่องการศึกษาได้ SME ในประเทศไทยนะครับสามารถ search หาข้อมูลเข้าแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับ ลูกค้าในอาเซียนได้นะครับสามารถใช้โลกในออนไลน์อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าถึงและการทำการซื้อขายกับลูกค้าต่างประเทศได้ ชาวไร่ชาวนาสามารถตรวจสอบข้อมูลพยากรณ์อากาศบ้างเช็คราคาสินค้าต่างๆแบบเรียลไทม์ทำให้เขารู้ว่าราคาของเนี่ยมันเป็นราคาเท่าไหร่ไม่ถูกเอาเปรียบเอาครับผู้ใหญ่ผู้สูงชรานะครับก็สามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพหาข้อมูลวิธีการดูแลตัวเองที่ถูกต้องนะครับมีประโยชน์ต่างๆมากมายที่อินเทอร์เน็ตทำให้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์พิเศษเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับสิ่งที่โดดเด่นมากเกี่ยวกับประเทศไทย คือการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ ที่พุ่งสูงขึ้นมากๆมากกว่าประเทศอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดมากเดี๋ยวผมจะแชร์ข้อมูลให้ดู มี2อย่างที่เป็นแรงผลักดันว่าทำไมประเทศไทยใช้อินเทอร์เน็ตมือถือสูงกว่าประเทศอื่นอย่างรวดเร็วใน5ปีมี2อย่างเป็นหลักนะครับอย่างแรกคือราคามือถือมันถูกลงเยอะ นะภายใน5ปีเนี่ยจากสมาร์ทโฟนราคาหลายหมื่นบาทตกมาเหลือแค่1,000 กว่าบาทก็ซื้อได้ละ อย่างที่ 2 คือการแข่งขันที่ดุเดือดมาก ๆสำหรับระหว่างออเปอเรเตอร์ในประเทศไทย การแข่งขันในเรื่อง 3G 4G ทำให้ Infrastructure ทำให้ระบบ Infrastructure ในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างดีพัฒนาไปสูง ผมจะแชร์ข้อมูลจากบริษัทหนึ่งบริษัทชื่อ Akamai นะครับ Akamai เนี่ยเขาก็จะเป็นบริษัท Infrastructure Network เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยประชากร 96%นะครับ เกือบทั้งประเทศเลย 96%สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตใน speed 4 เมกะบิต per second ได้นะครับ สูงเป็นระดับ 5 ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้น Network Quality เราดีมากจากการแข่งขัน Operator และราคาเราก็ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านของเรา ผลลัพธ์ที่เห็นนะครับ คือยอดการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือภายใน 5 ปี 5 ปีที่แล้วเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับ 5 ปีที่แล้ว จากว่าเราเนี่ยตามหลังเพื่อนบ้านมีคนใช้น้อยมาก ภายใน 5 ปีเราแซงทุกคนไปหมดเลย เราเป็นอันดับ 2 ในอาเซียนรองจากสิงคโปร์นะครับเราเป็นอันดับ 7 ในเอเชีย แล้วเราก็เป็นอันดับ 25 ทั่วโลกเลย แป๊บหนึ่งนะครับ และผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนไทยการเติบโตในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยผลประโยชน์สำหรับประเทศไทยมีอะไรบ้าง มาดูในถึงเศรษฐกิจของไทยบ้างครับประโยชน์ที่ได้มาในช่วง 5 ปี อันนี้จะเป็น Research ของบริษัทของทาง Oxford Economics นะครับเป็น Research ที่ดูย้อนหลังไปในเมื่อปี 2 ประมาณ 2000 2010 นะครับเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว เขาบอกว่าสิ่งที่เราได้มาจากการที่mobile internet เติบโตสูง คือเศรษฐกิจที่เพิ่มเติบโตขึ้น รายได้ที่เพิ่มโตขึ้นมาก ๆ เราวัดจากอะไรครับ เราวัดจาก GDP GDP ที่มันเพิ่มขึ้นด้วยเหตุผลของ mobile internet เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 1,000 โทษทีครับ 13,000 ล้านเหรียญ 13,000 ล้าน 13,000 ล้านเหรียญ US นี่คือประมาณกี่บาทนะครับ ประมาณ 450,000 ล้านบาท 450,000 ล้านบาท เยอะขนาดไหนก็คือประมาณว่า GDP ที่โตขึ้นของประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งเนี้ยเท่ากับ 20%ของ GDP ที่เพิ่มขึ้น รายได้พวกนี้มาจากไหนนะครับ รายได้มันมาจากบางอย่างก็มาจากรายได้โดยตรงที่เกี่ยวกับ mobile internet นะครับ รายได้จากเป็นการขาย service การลงทุนสร้างมัน แต่รายได้หลาย ๆ อย่างก็เป็นการต่อยอดจาก mobile internet อินเทอร์เน็ตบนมือถือ เช่นนะครับ มันจะมีธุรกิจหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นด้านหลัง เป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่ออินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะ หรือบางทีก็จะเป็นการต่อยอดที่ทำให้ธุรกิจเดิมที่ดีอยู่แล้ว ขายยอดขายดีขึ้น หาลูกค้าได้ดีขึ้น เพราะเทคโนโลยีจากอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ เมื่อมีเศรษฐกิจพวกนี้เพิ่มขึ้นมากขึ้น สิ่งที่เราได้ตามมาสำหรับประเทศไทยก็คืองานที่เพิ่มขึ้น ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมางานที่เพิ่มขึ้น เพราะการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือ เพิ่มขึ้นถึง 240,000 งานนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้เมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะจบและหยุดอยู่เท่านี้ ในอนาคต Research เดียวกันจาก Oxford Economics บอกว่าเศรษฐกิจเรายังเพิ่มขึ้นไปอีก น่าจะทำให้เพิ่มขึ้นไปอีกถึง 4,000 ล้านเหรียญ US นะครับ GDP เราจะเพิ่มขึ้นอีก 4,000 ล้านเหรียญ US จากเทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ตนี้ งานจะมีใหม่งานใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีก 80,000 กว่างานนะครับ อันนี้มันเยอะแค่ไหนเราจะมีผลประโยชน์กับประเทศไทยยังไงบ้าง เขามาเทียบให้ดูว่า รายได้ที่ภาครัฐจะได้จากรายได้ที่เพิ่มนี้จากภาษีจากอะไรต่างๆเนี่ยทางรัฐบาลสามารถเอาเงินภาษีเนี่ยไปทำอะไรให้ประเทศไทยเราได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น เรามีนักศึกษาในห้องเต็มเลยใช่ไหมครับ เงินเนี่ยพอที่จะส่งให้นักศึกษา 46,000 คนเรียนได้หมดเลยนะครับหรือเราจะเอาเงินนี้ไปฉีดวัคซีนให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ ฉีดได้ 22 ปีเต็มๆนะครับ หรือว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างถนนเพิ่มก็สร้างได้อีก 800 กว่ากิโลเมตร คราวนี้เราไปดูแล้วว่าเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตสำหรับมือถือช่วยประเทศไทยและเศรษฐกิจไทยยังไงบ้าง แต่วันนี้เราจริงเราเป็นงานสตาร์ทอัพใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันว่าแล้วเทคโนโลยีนี้ทางสตาร์ทอัพธุรกิจไทยสตาร์ทอัพไทยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องเริ่มแนะนำให้รู้จักกันก่อนว่า เรามีสิ่งหนึ่งผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันบ้างนะครับ รู้จักไหมครับ ระบบปฏิบัติการหรือเขาเรียกว่า operating system Android มีใครรู้จักบ้างไหมครับ รู้จัก Android กันไหมมีใครในนี้ใช้ Android บ้างไหมครับ มีไหมครับ ยกมือหน่อย มีเนาะมีบ้างนิดนึง หน้าม้าเราไม่ยกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนเลยผมขอเล่าให้ฟังนิดที่มาที่ไปของ Android ก่อน Android เนี่ยเป็น operating system เป็นระบบปฏิบัติการที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกนะครับใช้เยอะที่สุดในโลกเพราะมันใช้ได้ทั้งมือถือ ใช้ได้ทั้งแท็บเล็ต ใช้ได้ทั้งในนาฬิกา มีทีวี แล้วก็มีในรถยนต์ด้วยนะครับ ที่มาที่ไปผมต้องเล่าถึงว่าทำไม Google บริษัท Google ถึงมาลงทุนใน operating system มือถือ เราต้องเข้าใจถึง mission ของ Google ก่อน mission คือจุดมุ่งหมายทำไมบริษัทของเราเนี่ยทำในสิ่งที่เราทำ Mission Google เป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ คือ organize the world's information นะครับ and make it universally accessible and useful แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็จะเป็นว่าจุดมุ่งหมายของ Google คือการจัดระเบียบข้อมูลทั้งโลกนะครับ แล้วทำให้ทุกคนนะครับทุกคนเลยทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลนั้นได้ และได้ประโยชน์จากข้อมูลที่ Google จัดมา ด้วยส่วนที่ 2 ของ mission เราที่บอกว่าต้องการทำให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ แล้วเราก็เชื่อว่ามือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละ จะเป็นการทำให้คนเข้าถึงข้อมูลได้ดีมากๆ เป็นเหตุผลที่ในปี 2008 เราเปิดตัวมือถือ Android เป็นตัวแรกนะครับ ตอนนั้นออกมามีแค่รุ่นเดียวกับ OEM กับผู้ผลิตเพียงหนึ่งรายนะครับ ออกมารุ่นเดียวเลย แล้วเสร็จแล้วพอเรากลับมาไล่ดูถึง mission ของเราใช่ไหมครับ เราเชื่อว่ามือถือเนี่ยแหละจะช่วยทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นเยอะ สมาร์ทโฟนจะช่วยคนดีขึ้นเยอะ เราแต่จะทำให้ดีขึ้นเยอะได้ ทุกคนจะต้องมีใช้ใช่ไหมครับ ทุกคนต้องมีให้ใช้ได้ เราเลยเปิด OS Android ของเราให้เป็นระบบเปิดนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นระบบ Open Source คือให้ผู้ผลิตเจ้าไหนก็ได้ เอาไปใช้ได้ฟรีนะครับ Fast forward มาอีก 7 ปี พอเราเปิดให้เป็นใช้ฟรี ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเรามีมือถือ Android ทั้งหมด 5,000 รุ่น เกินกว่า 5,000 รุ่น มีผู้ผลิตมือถือ Android มากกว่า 400 บริษัทนะครับ แล้วมีการใช้อยู่บนมากกว่า 500 เครือข่าย สิ่งที่เราได้จากการที่มีกำลังผลิตเยอะขนาดนี้นะครับ คือทำให้มือถือ Android เนี่ยมีทุกแบบที่เหมาะสำหรับทุกๆ คน ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับ เด็กอาจจะอยากได้มือถือ Android ที่ถ่ายรูปสวยเล่นเกมได้เร็ว หรือว่าผู้ใหญ่ที่อยากได้มือถือ Android ที่จอใหญ่ๆ เห็นภาพชัดๆอ่านตัวหนังสือได้ชัดๆสำหรับนักศึกษาอาจจะได้สิ่งที่ทำให้search หาทำการบ้านอะไรได้ง่ายขึ้นละกันนะครับ แต่ว่าคนทำงานอาจจะอยากได้ปากกาจดโน้ตได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเรามี Android ทุกรุ่น ทุกราคา ไม่ว่าคนที่มีรายได้มากหรือน้อยแค่ไหน ก็สามารถซื้อมือถือได้ ตั้งแต่ราคาพันต้นๆ จนถึง 20,000 กว่าๆนะครับ30,000 ก็สามารถซื้อตามที่งบประมาณตัวเองมี ผมยกตัวอย่างขนาด <coughs> แม่บ้านที่บ้านผม ก็มีมือถือ Android ใช้อยู่เหมือนกัน ราคาพันกว่าบาทนะครับใช้ทำทุกอย่างนะครับ ใช้ทำถ่ายรูปได้ ดูฟังเพลงใน YouTube ได้นะครับ แต่เห็นที่เขาใช้หนักที่สุดนะครับ คือทุกเดือนเดือนละ2ครั้ง คือใช้ตรวจหวยครับตรวจหวยอย่างจริงจังตรวจรัวๆแต่ว่าแล้วตอนนี้ผมมีอะไรผมก็คุยกับเขาผ่านแชทได้ก็เป็นแม่บ้านไฮเทค <coughs> สำหรับสตาร์ทอัพแล้วนะครับ Android สำคัญยังไง Android เนี่ยสำคัญเพราะว่าทั่วโลกมีคนใช้เป็นจำนวนมาก มีคนใช้ Android ทั่วโลกอยู่ที่ 1,400 ล้านคนนะครับ 1,400 ล้านคน เยอะขนาดไหนนะครับ นึกภาพประเทศไทยเรามีประชากรประมาณ 67 ล้านคนนะครับ คนใช้ Android เนี่ยเท่ากับมีประชากรประเทศไทยทั้งหมด 21 ประเทศรวมกัน ทุกๆเดือนเนี่ยมีคนซื้อ Android ใหม่นะครับ เดือนละ 1.5 ล้านเครื่องนะครับ เปิดมาใช้ 1.5 ล้านเครื่อง 1.5 ล้านเครื่องเยอะแค่ไหน เท่ากับประชากรอุดรหรือบุรีรัมย์เนี่ยครับทุกเดือนมีคนซื้อขึ้นมาใหม่ทุกๆเดือน เพราะฉะนั้น Android เนี่ยก็เลยเป็นแพลตฟอร์มที่สตาร์ทอัพของเราประเทศไทย สามารถใช้ในการเข้าถึงลูกค้ารายใหม่ๆ ทั่วโลกได้ง่าย ๆ เราจะเข้าถึงลูกค้ารายใหม่ๆ ผ่าน Android ได้ยังไงนะครับ เราจะเข้าผ่านสิ่งที่เรียกว่า Google Play นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก Google Play Store ดีนะครับ คนที่ใช้ Android จะรู้จัก Google Play Store ว่าเป็นพูดง่ายๆ คือเป็น App Store อันหนึ่ง แต่ถ้ามองกว้างกว่านั้นนิดนึง จริง ๆ แล้วมันคือเป็น Digital Marketplace นะครับ เป็นตลาดในการซื้อขายของดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถซื้อและขายไม่ว่าจะเป็นแอป เป็นเกม คอนเทนต์ที่เป็นเพลงหรือสิ่งพิมพ์ หรือแม้แต่พวกวิดีโอนะครับ สามารถซื้อขายคอนเทนต์พวกนี้ใน Google Play ได้ แต่ละเดือนเนี่ยมีคนใช้ Google Play เยอะขนาดไหน มีคนใช้พันล้านคนนะครับงั้นผมบอกว่าเป็น digital marketplace ที่ใหญ่ที่สุด สตาร์ทอัพในประเทศไทยผมอยากให้มอง Google Play เป็นเราเรียกว่าเป็น distribution channel เป็นช่องสำหรับการขายนะครับ ที่สามารถทำให้เราส่งออกผลิตภัณฑ์ของเรา ไปได้ทั่วโลก ไปได้ 190 ประเทศครับโดยไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าเรามีdigital content ที่เราเชื่อว่าดีนะครับ เอามาขายใน Google Play นะครับ ซึ่งระบบก็จะช่วยจัดการทุกอย่างให้เรื่องจ่ายเงิน เรื่องรับเงินทุกอย่างเป็นการจัดการให้อย่างเรียบร้อยทั้งหมดครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับส่งออกผลงานของเรา แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างรายได้นะครับวิธีสร้างรายได้ผ่านแอป จริงๆแล้วมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ วิธีแรกนะครับก็คือให้คนซื้อแอปบ้าง หรือว่าซื้อของในแอปนะครับ เราเรียกว่า in app purchase หรือว่าให้ subscribe นะครับจ่าย subscription รายเดือน ก็คือเป็นการซื้อจ่ายโดยตรงผ่าน Google Play อย่างที่ 2 ที่ใช้กันเยอะมาก ๆ อีกแบบหนึ่งก็คือ การเปิดแอปของเราให้คนมาลงโฆษณาในแอป แล้วเจ้าของแอปก็สร้างรายได้นะครับจากการที่มีคนมาลงโฆษณาในแอป รายได้จากการประเภทแบบแรกนะครับ คือการซื้อขายแอป การขายแอป และการขาย in-app purchase ผ่าน Google Play เนี่ยปี 2015 เยอะขนาดไหน เยอะเท่ากับ developer ได้เงินนะครับ ได้เงินจากตรงนี้ไปประมาณ 7,000 ล้านเหรียญ US นะครับ นี่เป็นคือแค่ส่วนการซื้อขายตรงๆอย่างเดียว ยังไม่ได้รวมถึงการรายได้จากการทำโฆษณา วันนี้ผมพูดถึง Google Play แล้ว คราวนี้ผมอยากมายกตัวอย่างสตาร์ทอัพในประเทศไทยนะครับ เป็น case study ให้ดูว่าแอปในประเทศไทยดีๆ ก็มีเหมือนกัน ผมจะยก 3 ตัวอย่างให้เป็นดูเป็นตัวอย่าง แอปแรกนะครับ ชื่อว่าแอป Super Score แอป Super Score เนี่ยเป็นแอปคนไทย แต่ว่ามีการใช้ทั้งในอาเซียน เป็นแอปเกี่ยวกับให้คะแนนฟุตบอล ไม่แน่ใจว่าแฟนบอลน้องๆผู้ชายทางนี้เป็นผู้ชายส่วนใหญ่จะรู้จักแอปนี้กันไหม ก็จะเป็นการให้แอปให้คะแนนบอลสดหลาย ๆ ลีกในประเทศไทยนะครับ แอปที่ 2 เป็น Developer ดีกว่าชื่อ Kira Games นะครับ Kira Games เป็น Developer ทำเกมที่ดังทั่วโลกนะครับ เกมที่เขาดังที่สุดจะชื่อ Unblock Me นะครับ Unblock Me เป็นเกมที่ Puzzle Game ที่ต้องดันเอาแท่งไม้สีแดงออกไปจากช่องให้ได้ แอปนี้ดังทั่วโลกเพราะว่าเขามีการดาวน์โหลดถึงมากกว่า 100 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลก คนเล่นส่วนใหญ่จะอยู่ที่อเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับที่ยุโรปเล่นเยอะ แอปนี้ผลิตโดยคนไทยนะครับ2ใน 3 ของยอดดาวน์โหลดของเขามาจาก Android แอปที่ 3 ผมจะยกตัวอย่างก็คือแอปชื่อ Pigigo นะครับ Pigigo เนี่ยเป็นแอปสำหรับการ manage ค่าใช้จ่ายผ่าน credit card ครับก็เป็นแอปที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จทั้งในไทยแล้วก็ในช่วงอาเซียนด้วยกัน 3 แอปนี้เนี่ยที่ผมยกเป็นเคสตัวอย่าง ไม่ใช่เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างเดียว แต่เป็น 3 แอปที่เขาได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ Google นะครับจาก Google ให้ support developer อย่างเต็มที่มากที่สุด เขาใช้ประโยชน์จากหลาย ๆ อย่างที่ Google เตรียมให้ Startup นะครับ สิ่งที่เราช่วยเหลือ Startup เนี่ยมีทั้งหมด 4 หมวดหมู่ด้วยกันครับหมวดหมู่แรกเลยเป็นการทำให้ Startup เราเนี่ยสามารถ develop แอปบน Android ได้ง่ายขึ้น ได้รวดเร็วขึ้นในราคาที่ประหยัดลงครับสิ่งที่เราช่วยเหลือก็จะมีเช่นมี tools นะครับมี tools เช่น Android Studio นะครับมี tools เช่น Firebase tools พวกนี้นอกจากทำให้ช่วย develop ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ยังสามารถช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับแอปทำให้เข้าใจได้ว่า User ของเราเนี่ยเขาใช้แอปเรายังไง แล้วเราจะต้องพัฒนาแอปให้ดีขึ้นยังไง จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์ได้มา สิ่งที่เราช่วยเป็นหมวดที่2นะครับก็คือการช่วยสร้างรายได้ผ่านโฆษณา อันนี้ก็จะเป็นการช่วยผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า AdMob นะครับ AdMob ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ถ้าเราอยากให้คนมาลงโฆษณาในแอป เราแค่สมัครเป็นสมาชิก AdMob เราก็จะมีแบนเนอร์ลงโฆษณาได้ Google ก็จะไปหาคนมาลงโฆษณาให้โดยอัตโนมัติ 3 แอปที่ผมเล่ามาถึงทั้ง 3 อันเนี่ยครับ เป็นแอปที่ให้โหลดฟรีทั้ง 3 อัน และวิธีสร้างรายได้ของเขาก็มาจาก AdMob นะครับ จากการให้คนมาลงโฆษณาในแอป ในหมวดที่ 4 ก็จะเป็นสิ่งที่ Google ช่วยเป็น tool ในการช่วยให้เจ้าของแอป เจ้าของสตาร์ทอัพเนี่ยโปรโมทให้คนรู้จักแอปของเขาได้ดีขึ้น ก็จะผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า AdWords นะครับ AdWords ก็เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อโฆษณาเพื่อโปรโมท business ของตัวเอง แล้วก็หมวดสุดท้ายที่ Google ทำ support Startup และ Developer นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่เห็นในรูปนะครับ รูปที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นภาพคอนเสิร์ตนะครับ ดูไกลๆนึกว่าเป็นคอนเสิร์ต Body Slam แต่จริงไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเป็นรูปของ community ชุมชนของ Developer ในประเทศไทย เรามีชุมชน Developer ของ Google อยู่ 2 ชุมชนด้วยกันครับ มี Google Developer Group ครับแล้วก็มี Google Developer Expert ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นที่ที่ทำให้ Developer ใครสนใจเป็น Developer น่าจะไปจอยนะครับ เข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน แล้วก็เติบโตด้วยกันในสังคมชุมชนของ Developer ของคนไทย รูปที่ผมโชว์ในตัวอย่างอยู่ใน background เนี่ยเป็นงานเราเรียกว่า Google I/O Extended ที่เราจัดขึ้นทุกๆปีนะครับปีนี้มี developer ไทยมาร่วมงาน 1,300 กว่าคนในกรุงเทพ เป็นงานใหญ่มากเลยดูเหมือนเป็นคอนเสิร์ตเลย แต่จริงแล้วเป็นงานของ Developer มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันครับจริงที่ผมมาแชร์ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ แต่สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ อยากให้ทุกคนมองว่าระบบมือถือ Android และ Google Play เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับในการสร้างของดีๆ ผลิตของดีๆ ของเจ๋งๆ ของประเทศไทย แล้วนำมันส่งออกไปสร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักกันทั่วโลกนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณไมเคิล Jittivanich นะคะจาก Google ค่ะ Thank you very much, Mr. Michael Jittivanich, for sharing interesting information.